อืม อืมก็ไม่ อืม โอ้ ลุดลุดลุด
ลั่นบ่ถึกซ้ำหลังแรก
อืม นี่ หุ่นเลยเห็นแต่หาง
หนูน้อย ว่าแล้วเนี่ยมันทางหนูน้อยฮะ
หลังหลังหลัง ลั่นมาโอ้ เขาเกี้ยงเมาบุละ งึด
หนูน้อยอีกละ
จะงึดละ โอ้เนี่ยมันจะไก่กลับลั่นเลยละ
เออกลับลั่น บ่มีหนูมีหนูน้อย
โอ้ บ่ตายว่ะ
หนูขี้นปะ
เออนี่คือแอร์ไฟ อุ้ยมันเสือกเลยนี่
<laughs>
โอ้โหคือเลย
กลับหาย
เออไม่ก็ไม่ โอ้ยคือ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 
หนูหยัง
หนูของเขา
ขาว อุ้ยบุปลาหนาม โอ้ยบ่ตายบ่นะ
เออว่าตาย โอ้ยชูกันเนาะ อันนี้เขาก็ยากว่ามันหลุดเลยจะมา
มีแต่หนูน้อยเนาะ โอ้ยมือสั่นยอกๆอยู่ บ่ลั่นวะ
ลั่นลั่น
ลั่น ลั่นหาอิหยัง
ลั่น
ลั่นคือบ่มีหนูซะ
เออ เตะกลับไปเลยเด้อ
มุ่นเบิด โอ้ยฮอตโต หนูน้อยนะหลายนะ เบื้องหลังนี้อยู่ เอ้า
ว่าไปเพิ่นก็ได้ใส่ว่ะ
กลับบ่เห็นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้มัดได้หลังนี่แม่นลากไปป่าพุ่นนี่
เดี๋ยว
ยันไปลากไปทางขวามือพุ่นนะ
แล้วก็เยอะ
เออมีวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเช็คให้ผ่านที่ซอกให้
มีบ่ ทางซ้ายดิ บ่เห็นบ่ อืม มีแนวคาบไปกินอีกแล้ววะ
บ่นะ มันพวกไปไกลปานนั้น
บ่เห็นซ้ำ
โอ้ยหนูพุกหนูพุก
หนูพุกวะ เออ ไปไกลวะ
นี่นะ
ตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ววะ
ตายแล้วตายแล้ว โอ้
เออ
โหน เนี่ยมองแล้วนอนกูรู้เลย
เอาไปใส่มั่วไอ้เลย ยังมีหนูพุกเสียวะ
นู่นน่ะ
อ้า อ้าเนาะอีพ่ออีแม่หนูพุก
เนี่ยไปแล้วนอนกูรู้ตรงไง
แม่งเนี่ย
กลุ่มซอกเนี่ยไปแล้วนอนกูรู้ที่ไหนเนี่ย
กำจะบ่หุ้ม
คิดว่ามีหนู
โอ้ดีที่กลับแต่ง
คิดว่าพวกมีหนู
บ่มีขี้ไต้บ่นี่
บ่บ่บ่ไม่ได้ใส่
แม่นแต่บ่
เออ มันมีเสือกอีกเลย
เอา หนูพุกแต้มแรกว่าเราหากกับนิ้วก้อยเขานะ
เออ
บักเถิกไง
หนูพูดคำแบง โอ้ซอกที่ไหนกูเห็นเนี่ยไปพูดเรื่องนั้นโคโลตกไง น่ะ
ไป
ตกไง ไงก็แขนอีก กำกลมหุ้มสองมือจะหุ้ม
ไป
ตัวใหญ่เฮีย
ไปไปไปเบื้องหลังไหม ข้างหน้าหั่นนะซ้ายมือ
โอ้ นี่แหละเราเลยเป็นนะ
มีวะ
เก่งมาก เขาเก่งเนาะกับกับ กับบุ้งแกง
หมดห่ามไปว่านะ ข้างหน้าเขาอีกว่าหลังหนึ่ง เนี่ยเนี่ย
กับให้
เด็กตกลงหลุมพอดิ มีหนูปะ
อืม
หนูขาว ไป ไปสองหลังนึงว่าอยู่นี่นั่นแหละ
ไปไป
โอ้ลุยน้ำลุยตุ่มใส่
โอ้ยอย่าตื่นเลย
ข้างหน้าละ มันมีหูมันอยู่นี่นะ
โอ้ยลั่น
โบราณ
เออ
พอโทมีหูมันได้อยู่หั่นน่ะ บ่ออกเฉย โอ้คือสิหลักแท้ หูมันบอกเรื่องเห็นปะ ทางซ้ายมือหั่นนะ อ้าวมันคือบ่ถูกซั่น
เป็นตะเงิดเนาะอะไรนี่
เออ โอ้หมายนี่อ่านวันที่ได้โตด้วยนี่ หมายเด็ดเพิ่นด้วยนี่ เออ
ไม่เด็กนี่มาดิหอกให้
หมายเด็ดเจ็ดย่านน้ำนี่ละหลังนึงนะ
ฝรั่ง
เอาโบราณอีก
เออเขา
อันก็บ่บ่กินใหม่ๆ
เคยกินอยู่
อืม ไม่
อันนี้คือเรื่อง
เนี่ยซ้ายมือ โอ้ยเทิงนี่หยาบแล้วว่ะ มีสองหลังนะอยู่เนี่ย อึน้ำ หลังนี่ก็บ่กิน เพราะเถอะหน้าหูบักกำเหลื่อมหูเอ้อ หูบักใหญ่ มันไปทางไหนสนู อ่านว่าสิบ่พลาดเด้นี่ มีซะบ่
ลอยใส่
บ่มีหั่นนะพี่นะ นี่ฟุ่มไปหญ้านะ ในนี่
โอ้เอาว่าขนาด เออ
นี่
เออ
ในหลุมหั่นล่ะ
กับหาย กับกูเห็น
อ้าวซอกตัวอยู่ในหลุมหั่นนะ บ่ได้มัดดอก
วัว โอ้ยไม่ว่า
บ่ได้มัดก็ยังวะ
กับเจี๊ย
แต่ว่ามีหอยกินได้เทิงพุ่นน่ะ
กับเจี๊ย
เห็นแล้วกลับเห็นแล้วแต่บ่ฮู้สิมีตัวหนูบ่ โอ้ย หามันบ่ถูก อื้อหลุด
นั่นเนี่ย
โอ้เห็นแต่ขน มีนี่
เบิ่งรถ
ใส่ไว้หน้าหูบักคักๆไว้แถวนี้ ทางบักงามๆใส่ดักไว้ตั้งว่าสี่หลังห้าหลัง บ่มีตัวหนู
ไหน
ก้องกดโอเค
ที่เห็นที่ดีสุด
เอากลับลั่นครับ อันนี้เห็นตะกองเข้า บ่ลงน้ำเหรอวะล่ะ
เออเออเออ
เนี่ยหนูหั่นนะ <laughs> โอ้หนูพุกยังดี
นี่นี่นี่ คน
<laughs> โตนน้ำกูว่าแล้วกันดื้อโตนน้ำ ป้าดเข้าบ่เลิกๆกลางตู้เลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อยู่หูนั่นนะหูบักใหญ่หนูต้องตัวใหญ่กว่าตัวนี้ เบิ่งคือตัวน้อยตกน้ำละเดี๋ยวก็บ่น้อยเด้อนี่
โอ้เนี่ยไปได้อยู่น้ำไปเลย
เออ
เห็นแต่คนคนทางหน้านี่ ไอ้ยังดี อู้ มันลั่นอยู่ล่ะ ปู๊เสร็จแล้ว
หลุด <laughs>
กินเนี่ยอ้อยก่อนไม่ขี้น่ะ ไม่ขี้ไม่ขี้ไม่ขี้มันก็
อ่อนอยู่อ่ะ
เออเมื่อคืนนี่เด็
โอ้ให้หนูพุกตัวบักใหญ่หั่นนะกลับอ่อนหั่นนะ อืมเสียดายหน้าหูนะเดี๋ยวมื้อหน้ากูสิมาลอยซ้ำมันอีกก็
นี่บอกขี้มันเต็มเลย
เออ
อืมแบบนี้ ไอ้หัวเสื้อมันเหรอ แต่แต่ โอ้เรียบร้อยบักอีบ
น่า ว่าแล้วว่ากูใส่มั่วบ่แคมทางนี่นะ <laughs> เป็นได ว่าแล้วทางเที่ยวเป็นแปลนนะเออ
เอียบมึงไปใส่มัวนี่เนาะ
แต้มที่สามบักเอฟอะ กูเห็นทางมันเลาะมาฮอดนี้หนทางนี่แล้วมันเลาะโค้งไว้หันเข้าไปในพุ้น
มึงใส่ โอ้
ว่าแล้วนะ
มึงใส่มัวตัวนี้นะ
<laughs> บักเอฟบักเอฟแต้มที่สาม เป็นได คักบ่ เออนี่อยู่อีกหลังหนึ่งก็
เออ
มีทางกายนะ ลั่นบ่
โอ้ลั่น
บ่ลั่นบ่
โอ้ย
แต่มันมีทางเที่ยวได้อยู่ทางหน้าหั่น
โอ้ยอันนี้ก็หักเยอะแล้วไหม
เทิงที่แม่หนูตัวอันมันลั่นของมึงละหลุดนี่ คันมันบ่ลาบนะ
ลงนี่ลงนี่ลงนี่ ลงนี่
แปว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิด
<laughs> บ่ลั่นครับ
ลั่นแล้วว่าลั่นเอง
ไป ข้างหน้าพูดหมายข้างหน้า อู้ใจจะหนักก็ให้ใช้มือนี่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ลั่น
บ่ลั่น โอ้ยมันคือบ่ลั่นจักเทื่อ
เสือละไหม
ซ้ายมือนี่นะอยู่ตีนนี่นะ เรียบร้อย
หนูฮุก
หกน้อย <laughs> อันละ ว่าแต่กูบอกให้กูใส่มั่วนะเป็นจั่งใด
เขาบอกจะใส่ที่นอนหลัง
เออ ใส่ใส่ก็บอกให้กูใส่มั่ว อืม อยู่นี่ตัวนี้ได้ปีนขึ้นสูงตี้นี่ ปลามันนี่ ลูกมัน
สูงสูงไป อืม อืม
บ่ลั่นจากหลัง
เออ
ยากไงวะหนูปลามันนะ ถ้าเราไปใส่อยู่ไกลๆมันไปเลาะกินทางนอกกันคือ
เงี้ยวก็ว่าซ้ำ
ใส่อยู่นี่แล้วมันเลี้ยวรถ น้อยนักน้อยหนา
ฮะ
มื้อใดแม่เพิ่นสิมากินซะบัดนี้ ถ้ามัดไว้เบิด ทุลักทุเล แล้วสิได้หนูแต่ละตัว เพราะนั้นผู้ซื้อก็อยากได้ซื้อก็แท้ว่า
โอ้ลั่นลั่นลั่น
มีตัวบ่ล่ะ
โอ้เรียบร้อย
หนูหยัง ของขาว
โอ้บ่แม่นเด้อ ขดมันจะออกแดงๆ หนูขาวแหละทุกคนมันออกแดงๆ
อันน่ะหน้าหูบักใหญ่ <laughs> หนูท้องขาวเนี่ย <laughs> โอ้
เฮ้ย หน้าหูคุณเลย
ตาย
ใส่จุหน้าหูเลยนะ
เอามึงบ่ถือกูแฮงฮ้ายแล้วซั่นน่ะโอ้ยลั่นบ่ถือสิเอ้ยอุ้ยบ่ตายหลังนี้จ้ะดีดิปลาเนี่ยยุบๆอยู่หูขาวคือกันเออว่าเป็นนกหำแบงนั่นล่ะอันนี้โอ้เขาบ่มัดไว้นี่ไปบักไกลๆนี่นะพูดนะเห็นแต่ไก่หำปิ้น <laughs> เออเออเออหนาวก็ให้สรุปผลงานได้แปดแต้มหนูหกสี่หนูหกขาวสี่ <coughs> กับดักซาวเก้าอันเสียดายหน้าฮูมันบ่ถึกจังซี่เนาะอ้าหน้าฮูฮูบักเหลื่อมบ่ยอมออกมากินเสยแต่ว่ามันออกมากินเมื่อคืนวานนี้
ตัวนี้ตกน้ำ
ห้อยขี้ว่าบักไงอ้าโทษพี่นะแต้มแรกบักเอฟนะอันนี้แต้มที่สองตกน้ำแต้มที่สามใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงโอ้ยถือว่าหมานเนาะเสกเนาะซ้ำปลาปลานาเหือนี่แหละสีมือพานเสก <laughs> เอออย่าลืมช่อง YouTube เด้อนะเสกเนาะเข้าไปติดตามช่อง YouTube นะ
ผ่านแล้ว
ราชัน Channel